อันนี้คือกล้า14 วัน มันมีบางอันที่มันไม่ขึ้น บางอันที่ขึ้นนิดหน่อย อันนี้ความยาวไม่เสมอกัน จริงๆแล้ว <coughs> ยายมังกรว่าจะ โยนวันนี้อะค่ะ แต่ว่า ดูแล้วต้องรออีก สักประมาณ 4-5 วัน เพราะว่ามันมีบางอันที่มันเพิ่งขึ้น ที่เป็นหย่อมๆอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่า มันเป็นหนูกัดหรือ ทุกวันเลย ลักษณะเหมือนหนูก็ไม่ใช่ ไก่ก็ไม่เชิง นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ ครั้งแรก ที่คิดว่ามันขึ้นไม่เสมอ เพราะว่าตอนแรกยายเอา ถาดมาเรียงไว้ตากแดด แล้วก็มาโรยข้าวตากแดด แล้วก็ก่อนจะเอาตมมาโปะข้างหน้าก็เลย ทำให้การเกิดไม่สม่ำเสมอกัน ก็เดี๋ยวปีหน้าจะต้องลองเอาดินแห้งดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยว วันโยนก็มาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ
นี่เราทำการ ถอนกล้านะคะ
แล้วโยนยังไงทีนี้
ก็เดี๋ยวเราถอนเสร็จแล้วก็ไปดึง ถอนไปใส่ถังแล้วก็ไปทำการโยน
ทั้งไหน
ตะกร้า อันนี้กล้า19 วัน ไม่ให้เกิน20โยนได้ถ้าเกินนี้มันยาวเกิน
พอยัง
ก็ต้องเป็นของตะกร้า
แล้วก็ ดึงถอนกล้าออกแล้วก็ใส่ตะกร้า
ถอนแล้วก็เรียงสลับ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่จะใช้โยนนะคะ ของยายจะเป็น ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวม้า ผูก แล้วก็เวลาเราจะไปโยนเราก็ สะพายไหล่อ่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ใครสะดวกยังไงนะคะ ของยายสะดวกแบบนี้ค่ะ
วันนี้จะเริ่ม โยนกล้านะคะ อันนี้ก็คือให้เขามา ไถให้ มาปั่นให้ พอปั่นเสร็จ น่าจะเป็นช่วงบ่ายก็น่าจะเริ่มโยนได้นะคะ อันนี้คือรอบๆบริเวณ เพิ่งมาทำสักครู่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล้ากันว่า กล้าที่เราจะโยน 19 วัน เป็นยังไง ก็ ต้นสูง มันจะสูงไม่สม่ำเสมอกันนะคะ บางต้นก็ น่าจะประมาณ10 เซนได้ บางต้นก็5 เซน8 เซน11 เซน มีบางที่ที่ไม่เกิดก็มี เนื่องจากว่าตอนที่เรา เพาะเมล็ดตอนแรกค่ะ ก็คือตากแดด แล้วก็น่าจะทำให้มันไม่โต ก็ประมาณนี้96 ถาดค่ะ ไม่ถึง100ก็ถือว่ากล้าใช้ได้อยู่ ถ้าไม่พอก็คงจะต้อง หว่านซ่อมอะค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ ไถพรวนได้มาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าน้ำไม่เยอะน้ำนิดเดียวก็อีกสักพักก็จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่ม มันง่ายกว่าไอ้นั่นไง มันง่ายกว่าดำไงดำมันปวดหลังเนาะ
อันนี้คือกล้าที่เราโยนไปได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะตั้งต้นขึ้นละ เนี่ยค่ะ แต่ตรงนี้มันติดปัญหาตรง หอยเยอะมากค่ะ เราต้องหายามาฆ่าหอย แต่ถ้าตรงไหนที่จัดการน้ำได้ดี เราปิดน้ำให้หมด ไม่ให้น้ำไหลเข้า นาเราก็ ปล่อยน้ำออกให้หมดนะคะ หอยมันก็จะตาย แต่ตอนนี้ก็คือ ยังมีน้ำบางส่วน เพราะว่าน้ำมันไหล ลอดออกมาจาก นาคนอื่น จัดการยากนิดนึง เพราะว่ามันมีหอยเยอะ เป็นร้อยอะค่ะ อันนี้คือสภาพ ของต้นกล้าที่มีอายุ1 อาทิตย์นะคะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ค่ะ เริ่มตั้งต้นแล้ว
อันนี้คือกล้า 8-9 วัน ถือว่าตั้งต้นดี มันก็จะมีบางช่วงที่ว่ามีหอยนะคะ มีหอยก็จะมาซ่อมพวกนี้ก็คือเรามาซ่อม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะสำหรับการทำครั้งแรก